ฉันแค่คุยกับคุณคีรีเธอยังมาว่าฉัน แต่ตัวเองกลับไปกอดกับผู้หญิงคนอื่นเนี่ยนะ ยายคนนิสัยไม่ดี ตาย ตายซะอืมอืม อืมอืมอืม เข็มจีรา ตาย ตายเลย ตาย ตาย
มีอะไรหรือเปล่าคะ
เปล่า
แต่เข็มเห็นคุณลินถือตุ๊กตา ตั้งชื่อให้น้องหรือยังคะ
หมูเค็ม ฉันให้มันชื่อหมูเค็มเนี่ยแหละ
หมูเค็ม
อืม มันจะได้ล้อกับชื่อของเธอไง เวลาที่เธอทำตัวหน้าหมั่นไส้ ฉันจะได้ตีเจ้าหมูเค็มแทนเธอได้
เอาเถอะค่ะ หมูเค็มก็หมูเค็ม
นี่เธอ จะทำอะไร
ก็ นอนไงคะ
ไม่ ฉันไม่ให้เธอนอนกับฉัน ที่นอนของเธอคือตรงนู้น ไปนอนซะ ตรงนั้น
ตรงนู้น
ใช่
แต่เมื่อคืนเรายังนอนกอดกันนอนจูบกันนอนเอา
หยุด ฉันไม่ให้นอนก็คือไม่ให้นอน คำไหนคำนั้น ที่นอนของเธอ ตรงนู้น ลุกขึ้นไปเดี๋ยวนี้